ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
อดีตภรรยาฟลุกเปิดใจปมเลิกสามี ด้านบีน้ำทิพย์เคลื่อนไหวถูกใส่ร้าย
เช็คความหวานทะเลยังอายของสองคู่ก็อต-ริชชี่และเจ้านายจูเน่
Taylor Swift comeback เล่นหนังรวมซุปตาของเดวิดโอ รัสเซล
อีจินฮยอกจอมีโชว์ออนไลน์ตอบแทนแฟนคลับวันที่ 5 มิถุนายนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับ ช่วงนี้อยู่กับกริดและโบ๊ทครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เหมือนเดิมทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
สื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆของเราฝากติดตามกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นข่าวไฮไลท์ของเรากันเลยนะ
ครับ
ยังอยู่ในความสนใจของทุกคนกันอยู่นะครับ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณบีน้ำทิพย์แล้วก็ หนุ่มคนใหม่นะก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของอดีตภรรยาเก่าของคุณฟลุกด้วยนะครับ ล่าสุดคุณปอนนะซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณฟลุกก็มีการเปิดใจปมเลิกสามีแล้วล่ะครับ ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงครับ และชาวเน็ตก็ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวความรักของนางเอกสาวครับบีน้ำทิพย์กับนักธุรกิจหนุ่มฟลุกชลักษณ์นะฮะหลังจากมีคนจับตามองถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จนถูกโยงนะครับว่าเป็นนางเอกแย่งสามีชาวบ้านทำให้ฝ่ายชายได้ออกมาปกป้องว่าไม่เป็นความจริง เพราะได้เลิกรากับอดีตภรรยาไปแล้ว ด้านปอนอดีตภรรยาของหนุ่มฟลุกครับออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับอดีตสามี ประมาณว่าเห็นเขารู้จักกันครั้งแรกเนี่ยเขาบอกรู้จักกันตอนไปเล่นเซิร์ฟ น่าจะประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้ว บอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน พี่ผู้หญิงลงสตอรี่เขาก็เหมือน repost กันนะจากนั้นเดือนพฤศจิกายน พี่ผู้หญิงก็ส่งชีสเค้กมาให้วันเกิดอดีตสามี จนมาถึงเดือนธันวาคม เขานั่งดูละครพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ยอมขึ้นนอนเลย หลังจากคลอดลูกมาไม่ถึงเดือนเนี่ยเขาก็เดินมาบอกเลิกปอนว่าเราอยู่กันไม่ได้แล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะมีระหองระแหงกันตามประสา คือเขาไม่กลับบ้าน หลังจากปอนคลอดลูกได้1อาทิตย์เนี่ยเขาไปดำน้ำซึ่งเราก็รู้สึกไม่ดี
วันที่ 2 เมษายนครับคุณปอนก็พาลูกคนโตไปพัทยาพี่เลี้ยงโทรมาหาคุณปอนบอกว่ามีผู้หญิงมาที่บ้านตอนนั้นคือตกใจมากว่าทำไมพี่เขามาหาที่บ้านส่วนวันที่ 9 เมษายนครับลูกปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงที่มีโควิดด้วยปอนก็เลยพา ลูกทั้งสองคนเนี่ยกลับมาที่สกลนคร พอวันที่ 27 เมษายนเขาก็ยังบอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่ากลับมานะ เรื่องเป็นข่าวขึ้นมาตรงที่เขาเนี่ยลงรูปคู่กันวันที่ 14 พฤษภาคมครับ แล้วเรื่องของปอนก็ยังไม่ชัดเจน เสื้อผ้าปอน เสื้อผ้าลูกและของลูกทุกอย่างยังอยู่ในบ้านหมดเลย ปอนไม่เคยโมโหใครแล้วไม่เคยทำอะไรใครเลย เขาใส่เสื้อพี่ฟลุกเนี่ยถ่ายตรงเสาบ้านลง IG เขาใส่เสื้อพี่ฟลุกทั้งหมดน่ะ3 ครั้ง เสื้อดำน้ำตัวหนึ่ง แล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านใส่เสื้อยืดของพี่ฟลุกถ่ายอยู่ในบ้าน ครั้งที่ 3 ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงที่เขาลงครับ
นะครับวันที่ 18 พฤษภาคม เขาส่งสัญญาที่มีลายเซ็นมาให้นะปอนได้อ่านและเห็นว่าเขาเนี่ยดูแลแค่ค่าเทอมของลูก แต่ค่าเลี้ยงดูและค่าอะไรสำหรับลูกเนี่ยมันไม่ชัดเจน ปอนก็เลยไม่เซ็น เท่ากับว่าสัญญาฉบับนี้เนี่ยยังไม่มีผลอะไรเพราะปอนเนี่ยยังไม่เซ็นเอาตรงๆเนี่ยปอนก็ยังไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยเลิกกันแล้วใช่ไหม แล้วคือสัญญาก็ยังไม่เคลียร์อะไรเลยนะทุกอย่างก็ยังอยู่ในช่วงที่คุยกันว่าตกลงทุกอย่างจะยังไง แล้วในสัญญาก็บอกด้วยว่าหลังจากเซ็นไปแล้วปอนต้องพาลูกออกจากบ้านภายใน1 เดือน
อยากจะบอกว่าที่เป็นข่าวตอนนี้ตัวปอนก็เสียหาย เขาออกมาพูดต่างๆนานาทั้งที่ปอนไม่เคยออกอะไรเลย แล้วก็ออกโนติสไปตามรายการโน้นรายการนี้ให้หยุดสัมภาษณ์ทั้งที่เรื่องต่างๆ ทั้งที่ออกมาจากตัวเขาเองทั้งหมด แล้วก็ทำให้ปอนกับลูกเนี่ยเสียหาย ถ้าเขารับผิดชอบลูกเนี่ยจะไม่ว่าเลย แต่อันนี้คือยังไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง แล้วก็ไม่ให้เกียรติปอนด้วย บอกว่าไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีพิธี ความจริงเนี่ยมันมีพิธีเกิดขึ้นนะ แต่ว่าก็แค่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ส่วนเรื่องสัญญาก็ยังไม่เคลียร์ว่าจะดูแลลูกกันยังไงต่อ ตอนนี้เขาก็หายนิ่งไปเลยไม่ติดต่อมา เขาบอกว่าจะไม่เซ็นอะไรอีกแล้ว ให้ปอนไปคุยที่ศาลรับรองบุตรโน่นนี่นั่นเอง คือเขาบอกว่าไม่คุยอะไรแล้ว ให้ศาลตัดสินว่าจะต้องรับผิดชอบอะไร แล้วก็พูดคำหนึ่งว่าทนคบกับปอนมา 3 ปี แล้วจะมีลูกคนนี้ทำไม ไม่อยากให้ปอนทำหมันด้วยซ้ำไป เขาก็บอกปอนว่าถ้าทำหมันแล้วถ้าฟลุกอยากจะมีจะทำยังไง เขาก็บอกว่ารักลูกนะ แต่การกระทำของเขาคือเล่นแป๊บๆ แล้วก็ไม่อยู่บ้าน ปอนตามจนเหนื่อยแล้ว แล้วเขาก็มาพูดกับปอนว่า สามารถพูดได้ไงว่าทนกับปอนเนี่ยคบมาตั้ง 3 ปีทนมาตลอด แล้วที่มีลูกคนนี้คืออะไร แล้วเขาก็บอกว่าลูกคนนี้ของเขาเนี่ยรักมากเพราะเป็นลูกผู้ชายคนแรกของเขา
มีสัญญาตัวใหม่นะส่งไปที่ทนายของปอนแนะนำเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกหรืออะไรพวกนี้นะซึ่งปอนก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวปอนไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วนะถ้าได้อ่านสัญญาฉบับนี้คือปอนไม่มีส่วนได้เลยผลประโยชน์จะเป็นให้ลูกทั้งหมดเช่นค่าการศึกษาค่าดูแลบุตรซึ่งเขาอ่านแล้วก็บอกว่าไม่เซ็น ไปคุยที่ศาลนะฮะหลังจากมีการออกมาให้สัมภาษณ์หลายคนก็จับตาไปที่บีน้ำทิพย์ครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร ซึ่งเธอก็ได้โพสต์ลง IG Story นะครับโพสต์เป็นภาพเทพกึ่งปีศาจในตำนานความเชื่อของญี่ปุ่นที่จะจมูกยาวๆตัวแดงๆนะฮะพร้อมกับมีข้อความว่าจมูกยาวจังแล้วก็ยังโพสต์อีกหนึ่งภาพเป็นภาพตัวเองนะครับนี่อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่คือภาพที่เธอโพสต์ลง IG Story นะฮะอีกหนึ่งภาพเนี่ยก็เป็นภาพตัวเองนั่งชิลๆพร้อมกับข้อความบอกว่าชีสเค้กเป็นเหตุสังเกตได้และฝากร้านชีสเค้กด้วยนะคะ
อืม นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์รีวิวสินค้าของบีนะครับว่ากำลังคิดหาเหตุผลเพื่อจะเข้าข้างบีแต่ก็คิดไม่ออกว่าทำไมถึงเอาผู้ชายที่เพิ่งเลิกกับเมียที่คลอดได้4 เดือนมันไม่เหมาะไม่ควรผิดที่ผิดเวลามากนะคะสติต้องมาแล้วแหละซึ่งบีก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่าข่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะหนูถูกใส่ร้ายทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อมากมายว่าอยากให้รอฟังจากฝั่งบีด้วยและอยากให้เธอออกมาพูดความจริงได้แล้วด้านอดีตภรรยาของฟลุคครับก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story อีกครั้งว่าผู้สืบสันดานซึ่ง descendant นั่นเองเป็นศัพท์กฎหมายหมายถึงผู้สืบสายโลหิตโดยตรงลงมาตามกฎหมายไทยได้แก่ลูกซึ่งสามารถตรวจ DNA ได้ครับ
น่าจะ ไปอีกสักพักหนึ่งนะถ้ายังมีความเคลื่อนไหวอะไรทางฝ่ายไหนมีอะไรอัปเดตรอติดตามนะครับ
ครับ ถูกต้องครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับพี่สมรักคำสิงกันบ้างนะหลังจากที่ถูกฉ้อโกงลอตเตอรี่ไปหลายล้านมากเอาไปดูคดีนี้กันหน่อยครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสมรักคำสิงและก็ทนายรณรงค์ครับได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีข้อหาฉ้อโกงจากกรณีการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่า 50 กว่าล้านบาทนะครับได้ของไม่ครบตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ครับ ด้านพี่สมรักครับเผยว่าตนเองเป็นเพียงตัวแทนของชาวบ้านในการโอนเงินให้กับยี่ปัวเท่านั้นส่วนตัวได้ควักเงินกว่า 3 ล้านบาทให้ชาวบ้านบางรายไปก่อนรอทางคู่กรณีเนี่ยคืนเงินที่ยังค้างกว่า 11,750,000 บาทยอมรับเลยว่าเข็ดกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
มันก็เข็ดเนาะผมก็ไม่เรามองโลกในแง่ดีไงชาวบ้านมาขอร้องให้ผมเป็นตัวแทนให้ก็ชาวบ้านก็โอนตังเข้าบัญชีผมแล้วก็ให้ผมโอนต่อการซื้อลอตเตอรี่กับยี่ปั๊วมันต้องโอนข้ามงวด โอน 100% ข้ามงวดเคยจองแบบนี้นะครับก็งวดแรกก็ได้มานะครับงวด2โดนเลยฮะเราก็มีการนัดเจอกันนะครับนัดเจอกันโดยที่เอาตัวแทนชาวบ้านเนี่ย ไปนั่งคุยกับเขาเองผมไม่ได้รวบรวมเงินเนี่ยชาวบ้านเอามาขอร้องให้เราทำใช่ใช่
หรือยัง มาฝากให้เราผ่านไป
เหมือนเราเป็นตัวกลางไหมฮะ
ใช่ถือว่าเป็นตัวกลางเนาะสงสารชาวบ้านนะครับมัน4 เดือนแล้วไง4 เดือนแล้วแล้วก็ ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เขาอ้างว่าเจ้านายยังไม่ให้นัดทุกวันนัดเสร็จก็ปิดมือถือหายเงี้ยแล้วชาวบ้านที่มาจากต่างจังหวัดนอนกันโอ้โหผมต้องไปเช่าโรงแรมให้เลี้ยงข้าว
มานอนหน้าบ้านพี่เลยใช่ไหม
ครับผู้เสียหายเขาจะฝากเป็นตัวแทนหมู่บ้านมา
ทั้งหมดอะ
เป็นตัวแทน
ประมาณกี่คนครับ
หลายหมู่บ้านไหมพี่
หลายหมู่บ้านนะครับหลายหมู่บ้านเป็นเงิน50-60 ล้านเนี่ยมันก็หลายหมู่บ้านเหมือนกันผมเนี่ยเอาเงินผมสำรองให้ชาวบ้านไง
อืม
คนไหนเดือดร้อนหนักเราก็
แล้ว
อืม
เอาไป
ในส่วนตัวเราเองเราลงทุนไปเท่าไหร่
ผมไม่ได้ลงทุนผมสำรองไปส่วนตัวผมเนี่ย
ไม่เราไม่ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งเลยนะฮะ
คือพี่เป็นตัวกลางให้ชาวบ้านเฉย
ผมเป็นตัวกลางผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วชาวบ้านกลุ่มนี้ก็โดนโกงมาก่อนที่จังหวัดสุรินทร์น่ะ
ๆอืม
400 กว่าล้าน
อืม
นะครับก็อยู่มาวันนี้ก็เหมารถตู้มาหาผมเนี่ยทั้งคนเฒ่าคนแก่
เพื่อที่อยากจะได้ลอตเตอรี่ไปขายบ้าง
ครับผม
ล่าสุดได้คุยไหมพี่
คุยวันเมื่อกี้ก็คุย
เขาบอกว่ายังไงบ้าง
เมื่อกี้ก็บอกน้องอย่าไปแจ้งความพี่เลยไม่โอกาสพี่สักครั้งเหรอตอนนี้ก็พอเป็นข่าวแล้ว ญาติพี่น้องลูกอะไรก็ลำบากใช่คืนตังชาวบ้านก็เดือดร้อนเยอะเงินผมไปเกือบ2
จะได้จบ
ล้านแล้วก็ยืมลูกอีก1.3 ล้าน
ทั้งหมดจะ3.3 ล้านที่เราสำรองไว้ชาวบ้านถูกไหมฮะ
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
มีความหวังที่จะได้เงินคืนไหมครับ
ผมเชื่อมือทนายความจริงและความยุติธรรมมันต้องมีนะครับ เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเราเป็น เหลือ 11,750,000
เมื่อมีอะไรคืบหน้าทางเรื่องคดีเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคุณแก้มบุ๋มก็ไม่ได้ลงรูปคู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการกับคุณพีทกันตพรเลยความรักยังหวานดีอยู่หรือเปล่าถามเธอกันหน่อยครับ
ครับผม
ยืนยันนะว่าความรักยังคงหวานครับแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันสักเท่าไหร่สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดากับหวานใจครับหนุ่มพีทกันตพรทายาทธุรกิจโรงพยาบาลครับที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งฉลองครบรอบ2ปีโดยฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์หอบดอกไม้ช่อโตครับมาให้พร้อมการ์ดที่เขียนข้อความพิเศษว่าจะรักหนูตลอดไปล่าสุดครับเจ้าตัวก็อัปเดตเรื่องความรักว่าตอนนี้ยังแฮปปี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอด้วยสถานการณ์โควิดบวกด้วยกับแฟนหนุ่มช่วงนี้งานเยอะครับตัวเองก็เลยทำงานเยอะเหมือนกันแต่ก็มีการพูดคุยกันตลอดล่าสุดก็เอาน้องหมานะครับมาให้เลี้ยงแทนไปก่อนครับ
หัวใจโอเคค่ะดีค่ะ ยังอยู่ดีค่ะเขาแค่ทำงานเยอะค่ะ ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวก็ได้เจออะไรเงี้ยแต่เขาทำเยอะ
เออ
เอาโรงพยาบาลด้วยมันก็เลยแบบช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบเขาเป็นคนขยันทำงานอะไรรักครอบครัวเป็นโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
เราก็เป็นคนชอบทำงาน
อืม
ตอนหลังๆก็จะมีแบบงองแงกันบ้างตรงที่ว่าแบบก็ทำงานนะเธอก็ทำงานนะเธอมากวนเวลาฉันนะฉันอะไรอย่างเงี้ยโอเคดีค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลาตัวเองเอาน้องไปเล่นก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนไปก่อนให้น้องหมาพันธุ์นี้น่ารักเนาะรู้ชื่อพันธุ์ไหม
ใช่ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่เนาะน่ารักดีแต่ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน <laughs>
ลองหาดู ลองไปถามเธอในไอจีดู
ครับผม
นะฮะมาที่เรื่องราว มันจะความรักคู่หนึ่งอะความรักนะแต่อีกคู่หนึ่งเนี่ยเขายังใช้คำว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่นะฮะสำหรับคู่ของคุณก็อตคุณริชชี่แล้วก็เจ้านายและจูเน่กับโมเมนต์ดีๆที่ให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันครับ คู่จิ้นที่พัฒนาเป็นคู่จริงนี่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์ครับและนางเอกสาวริชชี่อรเนตรกับความหวานที่เติมให้กันไม่มีแผ่วครับทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างจิกหมอนฟินกันทั่วหน้ากับความคลั่งรักของหนุ่มก๊อตครับที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ขับรถจากกรุงเทพเพื่อไปหาสาวริชชี่ถึงเชียงใหม่มาแล้วครับเพราะความรักเนี่ยถึงจะไกลแค่ไหนก็คือใกล้จริงไหมครับหนุ่มก๊อตนี่ล่าสุดมีภาพของคุณก๊อตแล้วก็น้องริชชี่ครับกับบรรยากาศริมทะเลรับสายลมแสงแดดซึ่งฝั่งริชชี่เนี่ยนอกจากจะมีภาพที่สวยงามแล้วเนี่ยก็ยังมีคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ดูกันอีกครับ ส่วนหนุ่มก๊อตครับก็มาในลุคชิลๆสบายๆดูจากภาพและสถานที่เนี่ยก็พอจะเดาได้ว่าทั้งคู่ก็น่าจะผลัดกันถ่ายรูปให้กันนะฮะงานนี้ทำเอาแฟนคลับอิทธิริชนี่เขามีชื่อแฟนคลับเขาด้วยนะฮะพากันกระหน่ำไลค์ใน IG และคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ครับพร้อมส่งเสียงเชียร์อยากเห็นรูปคู่ในทริปนี้ของทั้งสองคนแต่งานนี้คงต้องรอลุ้นครับว่าทั้งคู่จะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆคลับ อิทธิริชเนี่ยได้กรี๊ดกันหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับ
มาต่อกันที่คู่จิ้นเหล่าแฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงครับสำหรับคู่ของเจ้านายจินเจตและก็จูเน่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับหนุ่มเจ้านายเคยยอมรับว่าตอนนี้อยู่ในสถานะเพื่อนสนิทบอกว่าจูเน่เป็นผู้หญิงคนที่2ที่สนิทรองจากคุณแม่ครับล่าสุดหนุ่มเจ้านายและสาวจูเน่ก็ต่างพากันเช็คอินเที่ยวทะเลถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปคู่แต่ก็ตอกย้ำความหวานได้อย่างดีเลยทีเดียวครับด้านคุณแม่อย่างคุณปิ่นเกตมณีครับก็คุณแม่ของเจ้านายได้เข้ามาคอมเมนต์ให้ลูกชายจนกลายเป็นกองทัพเสริมเพิ่มเสียงกรี๊ดกับคอมเมนต์สั้นๆเลยฮะว่าแฟนถ่ายนอกจากนี้ครับด้านสาวจูเน่ครับก็ได้โพสต์ภาพ IG เป็นภาพแล้วก็คลิปชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินชิลอยู่ริมทะเลนะฮะพร้อมเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปโลกแม้จะไม่ได้เห็นแท็กรูปกันนะแต่ก็แค่ในคลิปเนี่ยเห็นชายหนุ่มอยู่ไกลๆชาวเน็ตก็มั่นใจเลยว่าเจ้านายแน่ๆครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ